สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเงินเข้า True Money Wallet แบบไม่ต้องลงทุนกับเกมที่มีชื่อว่า Piggy Go อีกแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยก็ผมเคยทำคลิปรีวิวลงช่องไปประมาณครั้งสองครั้งแล้วเนาะสำหรับตัวเกมตัวนี้เนาะก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองดาวน์โหลดไปเล่น หรือว่าเพิ่งเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เกม Piggy Go เนี่ยมันเป็นเกมที่ คล้ายๆกับเกม Coin Master เนาะก็คือหลักการในการเล่นของเราเนี่ยก็แค่ทอยลูกเต๋าแบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำการ นำเหรียญที่ได้จากการทอยลูกเต๋าแต่ละครั้งเนี่ย ไปทำการอัปเกรดเมืองของตัวเองนะครับ ยิ่งเมืองเราเลเวลสูงเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งปลดล็อกการถอนเงินเข้า True Money Wallet ที่สูงตามไปด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ หมวดหมู่หรือว่าเมนูในการถอนเงิน True Money Wallet เนี่ยมันจะเป็นรูปซองสีเขียวๆนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตเนาะซองสีเขียวๆด้านขวามือนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองกดเข้ามาดูอ่าเดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะครับ ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ เป็นเมนูในการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะถอนเงินจากเมนูนี้เนี่ย เพื่อนๆนะครับจะต้องทำการเก็บสะสมเหรียญที่มันเป็นรูปดาวตรงนี้เนี่ย นี่นะครับ ให้ครบขั้นต่ำเก้าร้อยเหรียญถึงจะสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้สิบบาทนะครับ เหรียญดาวอันนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากไหนบ้างนะครับ ก็คือ ช่องทางแรกก็คือการหาได้จากการดูโฆษณาตรงนี้นั่นเองนะครับ การดูโฆษณาเนี่ยเราสามารถดูได้วันละสิบโฆษณานะครับ แต่ละโฆษณาก็จะได้รับสิบเหรียญ ก็คือหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ถ้าเราดูโฆษณาอย่างเดียวเนี่ย เราจะสามารถถอนได้ก็ต่อเมื่อเรา ดูโฆษณาครบประมาณเก้าวันนะครับ ถึงจะถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เนาะ แต่ถ้าใครนะครับที่ไม่อยากรอนานขนาดนั้นนะครับ มันก็มีอีกหนึ่งช่องทางก็คือการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ การเชิญเพื่อนก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยได้รับในส่วนของเหรียญดาวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โดยถ้าใครอยากจะเชิญเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆก็กดเชิญเพื่อนแบบนี้นะครับ มันจะมีช่องทางให้เราโพสต์ผ่านทาง Facebook หรือว่าส่งคำเชิญผ่านทาง Messenger อันนี้ก็เลือกเอานะครับว่าเพื่อนๆจะโปรโมทแบบไหนนะครับ ถ้ามีคนที่เขาใช้ Facebook แล้ว กดลิงก์สมัครหรือว่าลิงก์ดาวน์โหลดจากเราเนี่ย เราก็จะได้รับดาวนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ แต่แต่ละอันเนี่ยมันจะปลดล็อกตามด่านนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมยังติดอันสุดท้ายอยู่นะ ถ้าบ้านผมเนี่ยเล่นไปจนถึงเวล แปดสิบ เนี่ยผมก็จะสามารถถอนเงิน หกร้อย บาทได้ โดยใช้เหรียญดาวที่ สองหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับ โดยวันนี้เดี๋ยวผมมาสาธิตการถอนเงินให้ดูด้วยเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเปิดบันทึกให้ดูก่อนนี่นะครับ สำหรับแอปนี้เนี่ยผมเคยทำการอถอนเงินไปแล้ว สอง ครั้งนะครับ ครั้งแรกผมลองถอนดู สามสิบ บาท แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยลองถอนดู สามร้อย บาท การถอนเงินเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีนะครับสำหรับแอปนี้เนาะ ก็ถ้าใครที่เก็บสะสมแต้มถึงเนี่ยสามารถที่จะกดแลกแล้วก็รอ ห้า นาทีแล้วเข้าไปเช็คในแอป True Money Wallet ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะกดถอนเงิน สามร้อย บาท แล้วก็นำเงินที่ได้เนี่ยบางส่วนไปแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ วิธีการในการถอนเงินก็ง่ายๆเลย ตรงช่องที่มันเขียนว่าบัญชีตรงนี้เนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับ หลังจากนั้นก็กดถอนเงิน โอเคครับ ตอนนี้ผมทำการสั่งถอนไปแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการดำเนินการถอนเงินนะครับ โอเค หลังจากถอนเงินเสร็จแล้ว เราก็มาดูหมวดหมู่อื่นกันต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขามีเป็นทัวร์นาเมนต์ของคนที่เป็นสายเชิญเพื่อนด้วยนะครับ เขาจัดอยู่ในช่วงวันที่ หก มกราถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกรานะครับ ก็ถ้าใครที่ติด สิบ อันดับแรกของทางเกมเนี่ย เขาก็จะให้เงินรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้เงินรางวัลอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ ถ้าจบทัวร์นาเมนต์ผมจบที่อันดับที่ห้าเนี่ยผมก็จะได้รับเงินรางวัลอยู่ที่ สองร้อย บาทนั่นเอง อันดับที่หนึ่งเนี่ยได้รับสูงถึง แปดร้อย เลยนะ ก็ถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ยลองไปทำกันดูนะครับ ตอนนี้อันดับที่สิบเนี่ยเขาเชิญเพื่อนไปแล้ว เจ็ด คนเนาะ ถ้าใครที่เชิญเพื่อน แปด คนขึ้นไปก็จะติดอันดับนะครับผม อ่า นอกจากนี้นะ มันยังถอนเข้า อ่า เป็นเงินเติมมือถือได้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากจะถอนเป็นเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ก็สามารถเลือกหมวด เอส เอ็ม เอส ตรงนี้เนี่ยในการถอนเข้าเป็นเบอร์มือถือได้แบบนี้เลยนะครับผม โอเค ส่วนวิธีการในการเล่นเกมไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆมีลูกเต๋าเนาะเนี่ยเราก็เลือกเดิมพันนะครับ อ่า เนี่ยกดทอยลูกเต๋าแบบนี้นะครับ หลังจากทอยลูกเต๋าได้เหรียญทองมาเนี่ยเราก็นำมาอัปเกรดสิ่งก่อสร้างของเรานะครับผม เราสามารถดูได้นะว่าตอนนี้เราเนี่ยอยู่ที่เกาะที่เท่าไหร่แล้วนะครับ อย่างตอนนี้ผมเล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วแหละ ก็อยู่เกาะที่ หกสิบ แล้วนะครับ ยิ่งเกาะเลเวลสูงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งใช้เงินในการสร้างเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวิธีการเล่นเกมเกมนี้นะครับ Giggy Go เนาะ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับใครที่สนใจ อยากจะหาเงินเข้า wallet แบบฟรีๆแบบไม่ต้องลงทุนจากเกมบนมือถือเนี่ยก็ลองโหลดแอปนี้เนี่ยไปเล่นกันดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ อ่าโอเคครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นหลักฐานการถอนเงินเนาะนี่นะครับผมถอนยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับเงินได้เข้ามาที่บัญชี True Money Wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้รับมาอยู่ที่สามร้อยบาทเต็มๆเลยเนาะไม่ถูกหักค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอ่าแล้วทีนี้เดี๋ยวผมก็จะ นำเงินที่ได้บางส่วนมาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับก็คือคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆนะครับโอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะแจกไม่เยอะนะเพราะว่าผมเหลือเศษอยู่หกสิบบาทนะครับผมผมอาจจะทบไปแจกในคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมแจกหกสิบบาทแล้วกันให้กับเพื่อนๆจำนวนสามสิบคนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีการกดไลค์เนี่ย ครบหกสิบไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะทำการลงลิงก์ซองตรงนี้ไว้ให้นะครับใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วก็ช่วยๆกันกดไลค์นะครับให้กับคลิปวิดีโอนี้เนาะเวลาถึงหกสิบไลค์เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะนำลิงก์ซองไปแปะให้นะครับแต่อาจจะไม่ได้ลงให้หลังจากที่หกสิบไลค์พอดีเป๊ะๆเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะบางทีอาจจะเลทไปห้านาทีสิบนาทีนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่เฝ้าจอตลอด โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ